เอาละครับน่ายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Half Carry ครับ และนี่ก็คือเกม Flamberge อ๋อใช้เมาส์ครับเกมนี้ เอายังไงล่ะครับ ไม่แปลแล้วกันนะฮะ เอาแค่พอเข้าใจ อะไรวะ อ้าวกูไม่ได้ ไม่ได้ เออไม่ได้ร่ำไม่ได้เรียนมาฮะ อ๋อ ให้ลากครับ ให้ลาก เวลาถ้ามันติดรูนี่อาจจะลำบากนิดนึงฮะ เออ ใส่ลากเข้าไปด้วย อ่ะยังไง อ๋อ นี่ฮะ เดินได้ อ๋อ มัน มัน มันถอยออกมาดูได้ โอ้จอร์จทำไงเนี่ย อะไรเลย ยิง ฆ่าโคตรพ่อมัน ฆ่า ฆ่าโคตรพ่อมัน เออ ฆ่า ฆ่าโคตรพ่อมัน ตัวเอาลองดู โอ้โห ยับ ยับ อย่างนี้ยับ โอ้โห ยังไง เดินมาแล้ว ยังไงครับ เดินไปจังหวะนี้ เออ ยังไง เอาละครับ ฆ่ามัน เออ ไม่ต้องไม่เอา ฆ่ามันแหละ อย่าไปยอม อย่าให้ใครมันย้ำได้ เอาละครับ ฆ่าแม่ง เปรี้ยง ยังไง ยังไงจริง เออ เออจะ เฮ้ย กระเด็น เอาเฮ้ย ยังไงล่ะครับ จางวันนี้ ต้องถอย อ๋อ ถอยมายิงฮะ ถอยมายิง ถอยมายิง ป้องกันไปครับ แอเรียแถวนี้แหละ เออ ส่วนเจ้านี่ฮะ ลุม ไอ้ยังไง เอ้ย ยังไงล่ะ โอ้โห ตัวเราเดินช้าครับ กว่าจะเดิน เอ้ย เฮดช็อต หัวแตกนะ โอ้โห เกมนี้อย่างดังนะ แบบ อื้อหือกระหึ่ม ยังไงฮะ ยังมีโหมดไหนให้เล่นอีกครับ มันจะมีหนึ่งสองสามครับ เพราะฉะนั้นไปสองกันก่อนนะ เอาละครับ มาต่อเกมที่สองนะ เล่นค่อนข้าง ลำบากครับ เรามีสามคนนะ โห ดูนู่นเนี่ย โอ้โห บานเบอร์ บานเป็นดงขี้เลย ไม่ใช่ละ คงขี้อะไร เออ ไม่ได้เรื่อง คนสมัยนี้ เอาละครับ ยิงไปหนึ่ง อีกคนหนึ่งต้องมา องศานี้แล้วกันนะ รอรวบเลยฮะถ้ามาถ้ามาในมุมนี้ เราจัดการแน่นอนฮะ อีไม่โดนยังยังอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเหมือนจะไม่อยู่ในระยะทำการของเขานะ เหมือนเขาจะเข้ามาในนี้นะเราก็รอ defense เรียบร้อยครับเหมือนเจ้าตัวนี้จะเร็วกว่านะอ๋อตัวไหนสั่งก่อนก็จะทำงานก่อนนี่เองฮะเข้าใจละ งั้นเราสั่งอย่างนี้แล้วกันนะ ทำงานกันเป็นทีมครับเกมนี้ ถึงแม้คุณจะเล่นคนเดียวครับแต่ก็ต้องทำงานเป็นทีม จะโดนวะเอาเอาคนนี้ก่อนก็ได้ฮะ ทางที่ดีครับเราควรจะ เอาเพื่อนมายืนบังฮะ จะยืนบังไว้บังกด skill ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้เออ ไปยังเห็นแน่นอนคนอื่นเห็นเอ้ยกระจายเอายังไม่ตายฮะ อย่างนี้ต้อง double นะ double รอ defense ไหมฮะ เกมนี้เลือดค่อนข้างน้อยฮะถ้าเข้าไปบ่วงบ่ามีปัญหาได้ อยู่ในระยะทำการอีกฝ่ายแล้วครับ จะเล็งตัวนี้นะเราก็รอไป เรารอแดดครับ นั่นโดนโดนว่ะทำไงดีตัดแม่งเลย ตัดตัดแม่ง ระยะทำการอยู่นี่ ผมไม่โดน โอ้ยพุ่งเลยมาอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยไม่เห็นนะเล็งตัวนู้นอยู่ เล็งเข้ามา เล็งเข้ามาก่อน เล็งเข้ามาก่อน เฟียงโอ้โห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 ทีมหลบไปได้ฮะ ต้องยิงสู้ครับ แดนหลบไปฮะ แดนหลบไปก่อน เฮ้ยมึงทะลุบ้านโอ้โห เฮ้ยทะลุบ้านนี่ด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ยไหนลองดูดิทำไม <laughs> ลองดูครับลองดู พุ่งทะลุบ้านได้ด้วยเอาเอาติดอย่าบอกนะว่าติด เดี๋ยวร้อนนะครับ เดี๋ยวร้อนนะฮะ โอ้ยออกได้โอ้ทะลุบ้านได้ครับ เกมมันยังไม่สมบูรณ์ฮะ พุ่งทะลุบ้านเฉยเลยแต่ยิงทะลุบ้านไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงๆฮะ งงงงงงอะดิ ผมก็งง ยิงปลุกระดมมาเลยฮะ อ่า defense ไป defense อันนี้ยิงยังโอเค ยังไงล่ะครับ ไม่ได้ยินนะเหมือนจะไม่ได้ยิน ไม่เอาฮะไม่ work ไม่ work ถอยไงวะ ถอยไม่ได้อ่ะเดินหน้าหน่อย ยิงมันเนี้ยแหละ ไม่ค่อย work นะการทำอย่างนี้เดี๋ยวจะเห็นหมดนะ อันตรายครับ จำนวนเราน้อยกว่าแล้วทำอย่างนี้เฮ้ยได้ว่ะ แต่ว่าโอ้โหมากันทั้งขยก มากันทั้งคณะไม่ได้ขยก <laughs> ขยก ขยกนี่อาจจะเป็นดาราเกาหลีครับนั่นมันขยูฮะ <laughs> ขยกอาจจะแบบอยู่ในรัฐบาลนะ อันนั้นนายกครับ เล่นได้อะคนเดียว โอ้มามากันเป็นแบบคณะหมูคณะหมูคณะ หมูหมูคณะเลยเหรอ หมูคณะ ยังไงยิง ติดมุมฮะ เอาเอาเลยอืมไม่โดนฮะตายหนึ่ง ถอยกลับมาถอยกลับมาเดี๋ยวมันต้องวิ่งเข้ามาหาเองครับ ใจเย็นๆครับ เกมต้องเดินด้วยเท้านะ เอาไม่โดนว่ะ ต่างฝ่ายต่างไม่โดนเหมือนเขาจะไม่ได้เล็งเรานะ ผิดองศาไปนิดนึง ถ้าเขาเข้ามาเราก็บวกฮะ ยังนะองศานี้ยังไม่ได้ องศานี้ได้ อย่านะเว้ยยิงไม่โดนโอเคแล้วไป แดดเข้ามาแดดกลับเข้ามาเร็ว เออยังทันเหลือตัวเดียวแล้วมึงโดนลุ่มโอ้โหมันมี sniper ด้วย ดู skill เวลยี่สิบห้าครับเราเวลสิบห้าครับ สิบห้านะดูตรงนี้ฮะ รอบนี้เราต้องเป็นการบวกครับของ snipe ฮะ มาดูกันว่าใครจะเหนือกันนะครับ ไปเลยยังไงเราก็ได้ยิงก่อนครับ ยิงทีหนึ่งแล้วหลบได้นะ พิว อันตรายฮะกลับเลยกลับเลย กลับแหละกลับแหละโชคดี เพราะว่าอีกฝ่ายนี่ต้องเดินอีกไกลฮะ อ้าวดงดงติงแล้วฮะ ดงติงนะครับตรงนี้ดงดงติงฮะเหมือนดงบังฮะ ยังไงล่ะมึง เอ้ยเอาไม่โดนชิป ครอบครัวเดือดร้อนนะฮะ กลับมา กลับมาเถอะนะเอ้ยยังไงเอ้ยโอ้โห victory ฮะ ฉับหัวแบะไปครับ เออ เอาละครับนะไปดูกันเกมที่สามนะครับ เอาละครับเกมที่สามนะฮะเป็นบอสครับ จังหวะนี้ลำบากแน่นอนฮะผมเชื่อว่าเขาต้องพุ่งเข้ามาฮะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วแม่งยากด้วยครับมาถึงเจอกันเลย โอ้โหกูไม่รู้ skill มึงเล่นกับกูอย่างนี้โอ้โห โอ้โหดูมันทำ แต่เอาเอาไม่เห็นนะไม่เห็นนะครับไม่เห็นไม่เห็น มันวิ่งหลบ กูวิ่งหลบ ยิงแม่งเลยยิงเอ้ยยังไงล่ะยังไงล่ะ โอ้โหมาเล็งเราฮะ มาเล็งเพื่อนเราทำไม่ได้ทำไม่ได้วิ่งหนีฮะวิ่งหนี วิ่ง เอาเฮ้ยมาเล็งไปทางนู้นว่ะ โอ้ไปนู่นเลยเอา มาเล็งทางนี้ ไม่เอา อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยเพื่อนไม่เกี่ยว เอาไปเก็บอาวุธว่ะ อ๋อ step ของเขาก็คือการวิ่งไปเก็บอาวุธนี่เองฮะ กะองศาดีๆครับ วิ่งวิ่งวนฮะวิ่งวนแผน ไม่จำเป็นต้องสู้ครับ เอาไม่โดนวิ่งมาวนมาเจอ สุดท้ายเราก็หากันจนเจอไม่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  ไม่ไม่ยิงแม่ง เอ้ยโดนหนึ่งที ไม่ work เท่าไหร่ฮะวิ่งอย่างนี้วิ่ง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 ต่อไม่เป็นไรวิ่งไม่เป็นไรยังทำการได้ ทำการบ้านมาดีทำได้ มาเราต้องเข้ามาไม่ไม่อยู่ใกล้เกินไปโอ้โหยิง เกือบไปฮะ โอ้ยเกมนี้เกมนี้ใช้ธนูอย่างเดียวครับ มันจะไม่มีความจำเป็นเลยนะที่เราจะต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง ไปทางไหนโอ้โห ปลาอย่างนี้ ปลาอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ยยังไงล่ะ จากที่ดูมาจากดีครับเขาจะวิ่งมาเก็บอาวุธก่อนนะ ถ้าพลธนูเราตายก็จบครับ ยังไงล่ะมองหน้ามองหน้ามึนเลย ยังไม่ถึงนะ ยิงที่อาวุธก่อนครับเอาเดินไม่ได้ชิปแล้ว อ๋อ double click ครับมันจะเป็นการเด้งกลับมาใหม่ฮะ ยังไงก็ต้องเก็บอาวุธก่อนนะ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสได้ยิงก่อนหนึ่งที ครึ่งหลอดโอ้โหเลือดร้อยกว่าครับเลเวลยี่สิบตะกี้เวลยี่สิบห้าแม่งหนากว่าอีกฮะ ที่ไม่โดนอ่ะ จากที่เล็งครับเขาต้องมาเล็งมาตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเราถอย แล้วเราก็ยิงมาตรง มันจะเหลื่อมเหลื่อมนิดนึงฮะลองดู แล้ววะโอ้โหเลยเลยไกลเลยไกลไม่เหลื่อมไม่เหลื่อมเท่าไหร่ ไม่เป็นไรฮะชีวิตต้องลองฮะ ยังไงครับเกมนี้ เหมือนเรามีอยู่แค่ตัวเดียว อียังไงล่ะปลดอาวุธฮะ เอาสักตรงนี้แล้วกันผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนฮะโอ้ไม่โดน เอาประมาณนี้แล้วกันไม่รู้ ฉันไม่รู้อย่านะเว้ย มันก็ต้องคาดเดาทิศทางเรานะครับแล้วก็กะ เกมนี้กะค่อนข้างเยอะนะ ประมาณนี้เลยอะลองดู อย่านะเว้ยโอ้โหมันจะฉลับเราเกือบเกือบ เอ้ยยังโดนอยู่ยังอยู่ในระยะทำการเรา การวิ่งตรงๆอย่างนี้ไม่ค่อย work หรอกครับแต่ผมก็อยากจะทำนะ อย่าปามาก็พอครับโอ้นั่นไงเพิ่งบอกว่าอย่าปามาโอ้โหตัวเบี้ยวเลย ทีเดียวเราตายแล้วนะครับ อย่าประมาทฮะ น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ เราไม่เราไม่ให้พวกนั้นสู้เลยครับเอาเฮ้ยทำไมมันเบี้ยวไปอย่างนั้นน่ะ ไม่อย่านะเว้ยเอาเฮ้ยไม่เห็นตัวไม่เห็นตัว เก็บอาวุธเก็บอาวุธก่อน นั่นแหละทำดีทำดี ยังไงครับ ร้อยกว่า อียังโดนอยู่ ห้าสิบ ประมาณนี้แหละ เอางี้แล้วกันครับผมจะรอยิงจนกว่าเขาจะเก็บอาวุธแล้วกันนะ น่าจะง่ายกว่ากันเยอะฮะ เอาสักประมาณนี้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ ปกติเขาต้องเดินมานิดนึงก่อนนะฮะเขาก็เดินไม่ค่อยเร็วมากเอาประมาณนี้แล้วกันครับ พิ้วยังโดนอยู่ ยังไงครับเก็บอาวุธเก็บอาวุธตรงนี้ โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่ได้อย่าด้วย อย่านะเว้ยเดินก่อน รอจนกว่าเขาจะปาอาวุธฮะ เกมนี้เราจะไม่ประมาท อย่างกับเขารู้ทางเราฮะ อย่าโยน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  อ้าวโยนแล้วครับ ตรงนี้เป็นจุดที่กะได้ยากที่สุดแล้วฮะจากที่ดู อุ้ยยังโดนอยู่ เขาเรียกว่าระยะทำการนะ ทำการบ้านมาดีเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ อาวุธอยู่ตรงนู้น แล้วเหลือเท่าไหร่อีกสองที อุ้ยไม่โดนได้ยังไงไม่ ไม่อย่านะ โอซาร่า จะทำยังไงดีอ่ะ โอ้จอร์จผลิตภัณฑ์นี้มันดีมากเลยอ่ะ มันไม่เกี่ยวกันเลยอ่ะจอร์จ สรุปกูจอร์จหรือซาร่าเนี่ย โอ้ตายแล้วไงดี ต้องวิ่งก่อนแล้ว โยนเออมุกเดิมครับจังหวะนี้ใช้มุกเดิมได้ ยังใช้มุกเดิมได้ชิวยังไงอีกหนึ่งที อีกหนึ่งทีใช่หรือไม่ เหลือแปดฮะยิงยิงยิง หมดหมดโอกาสเจ้าแล้วไม่มีอ้าว ไม่มีโอกาสให้แกะได้แกะตัวแล้วทีมเราเอ้ยยังไงล่ะตัวเดียว ไม่ต้องสืบ เอาละครับนะเกมนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการ Half Carry ครับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณสำหรับเกมอะไรสักอย่างนะฮะ Demo ฮะสวัสดีครับ